นี่คือจอเกมมิ่งนวัตกรรมใหม่จากแบรนด์ Corsair ครับ ที่เป็นจอแบนแต่สามารถดัดโค้งได้ในชื่อรุ่นว่า Xeneon Flex ครับ จอคอมพิวเตอร์ตัวนี้อย่างที่บอกไปครับ มันเป็นจอแบนแต่สามารถดัดโค้งได้นะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นครับเรามาว่ากันที่สเปคหลักๆของจอคอมพิวเตอร์ตัวนี้กันก่อนเลยฮะต้องบอกว่าสุดจริงๆนะครับ เริ่มจากขนาดจอครับตัวนี้คือขนาดจอ สี่สิบห้า นิ้ว Resolution อยู่ที่ สามสี่สี่ศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ ในรูปแบบ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ ที่สำคัญครับ Panel เป็นแบบ โอ แอล อี ดี ชัดคมแน่นอน และในส่วนของ Refresh Rate ครับ สูงถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของความกว้างสีความตรงของสีนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี และ เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ครับ ต้องบอกว่าสำหรับหลายคนที่กำลังมองว่า เอส อาร์ จี บี คืออะไร Adobe อาร์ จี บี คืออะไร ดี ซี ไอ พี สาม คืออะไร ถ้าสรุปแบบง่ายๆคือ เอส อาร์ จี บี เนี่ยเหมาะสำหรับการทำงานทางด้านสื่อออนไลน์นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ทำงานทางด้านสื่อสิ่งพิมพ์ บิลบอร์ดต่างๆเนี่ยก็มองหาเรื่องของ Adobe อาร์ จี บี แต่สายภาพยนตร์ grading สีก็ดูที่ ดี ซี ไอ พี สาม นั่นเองครับ อันนี้เป็นแบบสรุปคร่าวๆง่ายๆนะครับสำหรับใครที่กำลังงงเรื่องของความกว้างของสีนั่นเองครับ ต่อมาครับในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยตัวนี้รองรับ NVIDIA G-Sync และ เอ เอ็ม ดี FreeSync Premium เรียบร้อยแล้วนะฮะ รองรับ เอช ดี อาร์ อีกด้วยที่สำคัญครับ เรื่องของสีเนี่ยค่าสี อาร์ จี บี อยู่ที่ สิบ บิตเลยทีเดียวนะครับ ใครที่กำลังมองหาจอคอมพิวเตอร์สเปคแรงๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมของตัวนี้กันเลยนะครับโอเคครับ เรามาดูเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์ของจอตัวนี้กันเลยดีกว่า อย่างที่บอกไปว่าขนาดจอเนี่ยมันคือ สี่สิบห้า นิ้ว ซึ่งใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องแรกเลยที่คุณต้องคำนึงถึงคือเรื่องของขนาดโต๊ะที่วางสำหรับจอนะครับ ซึ่งโต๊ะตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรที่เราเอามาวางจอตัวนี้นะครับ ซึ่งมันพอดีมากๆ และผมได้ทำการวัดแล้วนะครับ ขนาดจอนะครับ กว้างเนี่ยไปจนถึงสุดขอบฝั่งนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดห้า เซนติเมตรโดยประมาณ ใครที่ใช้จอไซส์ขนาดนี้แล้วแนะนำว่าโต๊ะจะต้องมีความยาวนะครับ อย่างน้อยเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ เซน ซึ่งคุณอาจจะไม่สามารถวางเครื่องคอมพิวเตอร์ไว้ข้างบนโต๊ะได้ด้วยซ้ำ อาจจะต้องวางไว้ที่ข้างล่างนะครับ หรือถ้าใครต้องการวางคอมพิวเตอร์เอาไว้บนโต๊ะด้วยเนี่ยอาจจะต้องโต๊ะที่มีความยาวมากกว่านี้ อาจจะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนขึ้นไป จากที่ผมลองใช้งานเนี่ยความกว้างของหน้าโต๊ะอย่างตัวนี้คือ หกสิบ เซนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรานั่งเล่นทั่วๆไปเนี่ยเออนั่งเข้าเว็บเบราว์เซอร์ดูนู่นนี่นั่นปกติมันก็อาจจะไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณเริ่มเล่นเกม หรืออาจจะต้องใช้พื้นที่จอทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะดูหนังหรือเล่นเกมก็แล้วแต่อาจจะไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่ามันใกล้จนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าอาจจะต้องเป็นโต๊ะที่มีความกว้างของหน้าโต๊ะเนี่ย มากกว่าปกติสัก แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย เซนจะดีที่สุดนะครับกำลังดีนะครับทำให้คุณสามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ไม่ใกล้จอจนเกินไปด้วยอ่ะอันนั้นเป็นเรื่องของไซส์และขนาดในการวางบนโต๊ะนั่นเองนะครับมาต่อมาครับเรามาดูเรื่องของดีไซน์กันต่อครับ ตัวนี้ชุดขาตั้งแข็งแรงมาก และสามารถปรับก้มเงยได้เท่านั้นนี่อันนี้คือเงยและก็ก้มเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก้มเงยได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศานะครับ และฐานตรงขาแข็งแรงสุดๆนะ เป็นขาแบบแฉกแบบนี้ทำให้มีพื้นที่ในการวางคีย์บอร์ดอะไรได้นะครับ ดูไม่เกะกะไม่เถอะทะ ที่สำคัญครับ มี Front Panel และมี Back Panel อย่างกับคอมพิวเตอร์นะครับ โดยด้านล่างเนี่ยตรงใต้ฐานตรงนี้ครับ จะมีช่อง ยู เอส บี Type A นะครับจำนวน สอง พอร์ตด้วยกันนะครับ วิ่งที่ความเร็ว ห้า Gigabit per second พร้อมกับช่องเชื่อมต่อหูฟังหรือว่าลำโพงนะครับขนาด สามจุดห้า มิล แล้วก็จะเป็นปุ่ม Input ในการปรับเลือก Input Source นั่นเอง แล้วก็ปุ่มเปิดปิดจอครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่มปรับเมนูต่างๆ เอาล่ะ ทีนี้อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ อย่างที่บอกไปคือจอตัวนี้มันเป็นทั้งจอแบนและสามารถเป็นจอโค้งได้นะครับ โดยเราสามารถดัดได้เลยครับ เขาจะมีเหมือนเป็นที่จับสามารถสไลด์ออกมาได้ และทำการดัดครับ มันก็จะทางแกลกนะครับ แค่นี้ความโค้งอยู่ที่ แปดร้อย อาร์ นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยเวลาใช้งานพวกจอเวลาทำงานครับ ผมจะไม่ชอบจอที่เป็นแบบจอโค้ง เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเป็นจอแบนซะส่วนใหญ่นะครับ แต่จอตัวนี้ถ้าคุณทำงานคุณก็ปรับมันเป็นจอแบน หากคุณเล่นเกมต้องการความโค้งของจอ เพื่อรับกับสายตา คุณก็ปรับเป็นจอโค้งได้นะฮะ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่เล่นเกมและทำงานไปด้วยนะครับ นี่ เมื่อคุณต้องการเป็นจอแบนก็แค่ดันกลับไปแค่นี้เองนะครับ แล้วก็สไลด์เก็บ นี่ เออ ซึ่งถ้าเกิดเล่นเกมหรือดูหนังเนี่ยก็อย่างที่บอกไปคือแนะนำว่าอาจจะต้องนั่งห่างออกจากจอเล็กน้อยนะครับ มาดูที่ด้านหลังของจอครับ ก็จะมีดีไซน์แบบเรียบๆแบบนี้ แล้วก็เป็นชุดขาพร้อมกับพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ที่ตรงกลางด้านหลังตรงนี้เลยนะครับ แน่นอนครับ โอ้โห เวอร์วังอลังการแล้วก็แข็งแรงมากๆนะครับ จุดสังเกตอย่างหนึ่งคือตัวนี้แน่นอนครับ พอมันเป็นชุดที่ built-in มากับตัวขาอย่างนี้แล้วนะครับ มันไม่มีจุดสำหรับการติดตั้ง VESA Mount ครับ ใครจะเอาไปใช้เป็นจอแขวนเนี่ยก็อาจจะไม่มีจุดสำหรับการยึดจอนั่นเองนะครับ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ไล่จากด้านบนเลยครับ จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ จำนวน สอง พอร์ตด้วยกัน แล้วก็ Display Port อีก หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ Type C นะครับ เชื่อมต่อออกจอได้ด้วยนะครับ อีก หนึ่ง พอร์ต แล้วก็มี ยู เอส บี ที่เป็น Type A อีก สอง พอร์ตครับ ที่ความเร็ว ห้า Gigabit per second เหมือนกัน แล้วก็เป็นพอร์ตเชื่อมต่อ Type C อีก หนึ่ง พอร์ตตรงนี้ พอร์ตใช้งานเยอะมากจริงๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการจ่ายไฟเลี้ยงให้กับตัวจอ monitor ตัวนี้นะครับ เอาละครับ เรามาดูเรื่องของรายละเอียดปุ่มเมนูกันบ้างนะครับ ก็สำหรับเมนูเนี่ยก็ใช้งานง่ายมากนะครับ ปุ่มก็จะอยู่ที่ด้านหน้าปุ่มใหญ่ โดยมันสามารถกดแบบ Quick Menu ได้นะครับ สมมุติเรากดล่างเนี่ยก็จะเป็น Preset ในการใช้งานต่างๆนะครับ Movie Text นะครับ เอส อาร์ จี บี Creative Game Standard นะครับ และถ้าเกิดกดซ้ายนะครับ ดันไปทางซ้ายก็จะเป็น Volume ไม่ได้มีลำโพง Built-in มาให้นะครับ ก็จะสามารถเชื่อมต่อออกลำโพงที่ Front Panel ของจอได้นะฮะ เมื่อกดไปทางขวาครับก็จะเป็น Input Source นะฮะ เมื่อกดไปที่ด้านบนก็จะเป็น Brightness นะครับ อันนี้เป็น Quick Menu ง่ายๆในการใช้งานนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูเมนูหลักๆกันบ้างนะครับ ก็มีให้ใช้พอสมควรเลยนะครับ โหมดแรกคือ Preset นะครับ Preset เนี่ยก็ที่เราเห็นตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของโหมดต่างๆในการใช้งานเนาะ เลือกได้ครับ เหมือนกันฮะ Movie Text เอส อาร์ จี บี Creative Game Standard นะครับ ประมาณนี้ Brightness ครับอ่าเหมือนกันฮะ Contrast Sharpness Color Temp นะฮะ ก็ Color Temp เนี่ยเลือกได้เป็น Warm Custom นะครับ Default อ่าก็ Custom เนี่ยสำหรับคนที่จะเอาไป Calibrate สีอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ Gamma ครับ มาตรฐานอยู่ที่ สองจุดสอง เนาะ แต่ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะ นี่ สองจุดสี่ สองจุดศูนย์ นะครับ Saturation ครับ ความเข้มของสีครับ ก็เดิมๆเนี่ยเป็นศูนย์นะฮะ Refresh Overlay ครับ ก็สามารถเลือกเปิดได้ครับ เป้าเล็งก็มีเช่นเดียวกันนะสำหรับสายเล่นเกมครับ เป็นแบบ dot เป็น cross นะครับ เป็นแบบกากบาทแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบมุมแบบนี้ฮะ แล้วก็ปิดครับ ซึ่งจะมีสีให้เลือกด้วยนะครับ สีเขียวกับแดงเท่านั้นนะครับสองสี ถ้าแดงก็จะชัดหน่อยนะครับ อันนี้คือเป็นเป้าเล็งนั่นเองนะครับ มาอีกหนึ่งโหมดครับ อันนี้ก็น่าสนใจแล้วก็จอใหญ่ๆ ส่วนมากที่เป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า แบบนี้เนี่ย มักจะมีโหมดนี้นะครับ ก็คือ พี ไอ พี หรือว่า พี บี พี นะครับ ซึ่งเป็น Picture in Picture นั่นเองนะฮะ โดยถ้าเกิดเราเลือกเป็น พี ไอ พี เนี่ย หน้าจอมันก็จะมีหน้าจอเล็กๆ แสดงผลอยู่นะครับ ซ้อนเข้าไปในจออีกทีหนึ่ง เราก็สามารถเลือกได้ครับว่าให้มันอยู่มุมซ้าย มุมขวาบน ซ้ายล่าง ขวาล่างนะครับ ประมาณนี้ก็ไม่ได้มีปรับให้ละเอียดนะว่า เอ้ย ขยับ position ตำแหน่งอะไรได้ก็จะเป็น preset ของเขาแบบนี้เลยนะครับ รวมไปถึงสามารถที่จะปรับเลือก input source ได้นะครับ ว่าคุณจะเอา input จอที่ซ้อนเข้ามาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า input อะไรนะครับอ่า ประมาณนี้ครับ ก็ใช้งานง่ายครับ แล้วก็ swap video source นะครับ ก็สลับหน้าจอนั่นเองนะครับ อันนี้คือเกี่ยวกับ audio source ประมาณนี้แล้วก็อีกหนึ่งโหมดครับจะเป็น พี บี พี พี บี พี เนี่ยจะเป็นการซ้อนจอ สอง จอเป็น สอง เฟรมเหมือนแบ่งครึ่งจอออกมา ซึ่งก็จะเป็นการแบ่งครึ่งจอนั่นเองซ้ายหรือขวานะครับ แล้วก็ Input Source เหมือนกันนะครับ Swap Video เหมือนกันครับ ก็จะมี สอง ฝากฝั่งด้วยกัน คือสมมุติว่าคุณจะมีโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่อง หรือว่าแท็บเล็ตอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะแบ่งครึ่งจอเอาไว้ใช้งานได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าจอตัวนี้เนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ขนาดภาพเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า สามารถใช้งาน สอง device เชื่อมต่อจอแบบนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาครับ โอ เอส ดี Setting นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของหน้าต่างเมนูนี่แหละ ก็จะมีภาษามากมายเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันหายไปนะ เวลาเราเลือกเนี่ย มันไม่ได้มีเมนูเล็กๆขึ้นมาว่า เอ้ย มีกี่ภาษา เหมือนเราต้องกดไล่เอาไปเรื่อยๆอ่ะ Transparent นะครับ ก็เป็นความโปร่งแสงของเมนูนะครับ นี่ ก็ไม่ได้มีให้เลือก มีแค่เปิดปิดเท่านั้นนะครับ Time out ก็สูงสุด หกสิบ วิครับ System Setting นะฮะ ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการแสดงผลของจอ Aspect Ratio เป็น Auto Adaptive Sync ก็มีนะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปคือรองรับ เอ เอ็ม ดี FreeSync Premium แล้วก็รวมไปถึง NVIDIA G-Sync ด้วยนะครับ Image Resolution นะครับ ก็สามารถเลือกได้ Start Refresh นะครับ Orbit เปิดปิดได้นะครับ Brightness Stabilizer นะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ Source Detection เป็น Auto ครับ Factory Reset อันนี้ก็เป็น Reset ค่าเดิมๆจากโรงงาน ประมาณนี้ครับ ต่อไป Audio ครับ ก็ไม่ได้มีอะไรครับ สามารถปรับ Volume ได้ Input Source ครับ มี สี่ ส่วนนะ อย่างที่บอกไปแล้วก็คือ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง port Display Port และ Type C Information เป็นรายละเอียดของจอตัวนี้ในการใช้งานนั่นเอง ตอนนี้เราก็ปิด เอช ดี อาร์ อยู่นะครับ แต่สามารถเปิดใช้งานได้เช่นเดียวกัน จบไปแล้วนะครับกับ Corsair Xeneon Flex ขนาด สี่สิบห้า นิ้ว สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ จุดเด่นหลักๆ นอกจากเรื่องของสเปคนะครับ อีกหนึ่งส่วนก็คือจากรูปแบบของจอแบนสามารถดัดเป็นจอโค้งได้นะครับ ที่ความโค้งอยู่ที่ แปดร้อย อาร์ นะครับสำหรับใครที่ต้องการจอคอมพิวเตอร์สัก หนึ่ง จอนะครับ เอาไว้ใช้ทั้งทำงานเล่นเกมหรือว่าดูหนัง entertainment ต่างๆเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ครอบคลุมเลยนะครับ ด้วยอัตราส่วนขนาด ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ เวลาคุณเล่นเกมเนี่ยคุณก็จะได้ภาพที่มันมีมิติที่กว้างขึ้น รวมไปถึงถ้าเกิดคุณดูหนังที่มีอัตราส่วนของภาพอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ ก็จะได้แบบเต็มตาแบบนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกไปคือแนะนำว่าหากคุณเล่นเกมหรือดูหนังนะครับ อาจจะต้องมีการถอยห่างออกจากจออีกเล็กน้อยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ เรื่องของความสะดวกต่อการใช้งานเนี่ยก็ทำมาได้ดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องของ Front Panel ที่ด้านหน้า และ Back Panel ที่ด้านหลังที่มีพอร์ตต่างๆในการใช้งานเนี่ยเยอะมาก โดยเฉพาะด้านหน้านะครับ ก็จะมี ยู เอส บี Type A ให้ สอง ชุด แล้วก็จะมีในส่วนของช่องเชื่อมต่อหูฟังหรือว่าลำโพงให้อีกด้วย ตรงนี้ถือว่าสะดวกมากเวลาผมใช้งานนะ ผมก็เอามาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอื้อมไปที่หลังคอมพิวเตอร์หรือที่ Front Panel ของคอมพิวเตอร์แต่อย่างใดนะครับ ส่วนของฟีเจอร์อื่นๆที่น่าสนใจก็อย่างเป็นการซ้อนภาพนะ พี ไอ พี หรือว่า พี บี พี ที่เราได้ทดสอบไปก็คือสามารถซ้อนภาพสำหรับ device อื่นๆที่เชื่อมต่อเข้าไปในจอได้ และสำหรับใครที่สนใจครับ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าตัวนี้เอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ